สวัสดีค่ะ วันนี้มากินมาม่าเผ็ดกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะคะ เพราะชิมไปแล้วคำหนึ่งเผ็ดมาก เผ็ดแบบเผ็ดกว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีอีกอะ ดูสีสิ ให้ดูสี สีกับกลิ่นคือแบบซีซาสุดๆ คือแบบว่า อื้อหือ คำสองคำแรก ก็เผ็ดแล้ว มันหวานหวานนะคะ หวาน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 เผ็ดเผ็ด แต่เผ็ดอยู่ นี่ค่ะ เผ็ดมาก <coughs> เผ็ดจริง เผ็ดแบบ เผ็ดสุดๆ อืม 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 อ่าขออนุญาตกินนมนะคะเพื่อแบบ อ่ามันเผ็ดซีซ่ามาก อืม อืม อย่าหาลอง <laughs> มันมันก็ลองได้นะคะ แต่ว่าคนที่ไม่กินเผ็ดน่ะ ไม่แนะนำ สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดนะคะ ไม่แนะนำเลย โอ้ย ขนาดแค่ แค่นี้นะ อ่า เผ็ดมาก โอ้ my god น้ำตาจะไหล นี่คือน้ำตาคอ น้ำตาคอแล้ว อือหือ อื้อหือ โอ้ my god เผ็ดมากค่ะทุกคน มันเหลืออยู่นิดหนึ่ง ขอไม่กินต่อได้ไหม ไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้วทุกคนโอ้ยน้ำตาไหลแล้ว ไม่ไหวแล้ว มันเผ็ดแบบ เป็นคนที่กินเผ็ดได้นะคะ กินเผ็ดได้แบบ อยู่ปานกลาง ไม่ใช่กินไม่ได้แต่ก็ แต่ก็ไม่ได้กินได้ อื้อหือ Oh my god อืม โอ้ยน้ำตา ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยว ขอไปหานมหาน้ำกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน